โอ้โห ไปเลย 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 Flicker มาแล้ว โอ้โหสาบ Flicker มา ตายด้วยกูอะ อ้าวอ้าว ไม่ได้ขยับตัวอะไรกับเขาเลย ต่อยกูสิ นั่นแหละ แล้วก็มาตัดฮิว เดี๋ยวมาดูกัน โดนตีอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม นะสำหรับตอนนี้เลือดเต็มแล้ว เราถ้าเกิดว่ากด Shell Smash เนี่ย จะโดนตีเท่าไหร่ ร้อยสี่ แรงอยู่นะ สวัสดีครับสำหรับวันนี้อยู่กับเกม Pokemon Unite กันอีกเช่นเคยนะ เห็นกูไหม
Oh no!
สำหรับโปเกมอนตัวนี้เป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่าคาสเตอร์นะ เป็นสายแท้งไปรีวิว skill กันเลยสำหรับการโจมตีครั้งที่ สาม ของโปเกมอนตัวนี้จะแรงขึ้น แล้วก็จะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยโดน slow ด้วย ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้การโจมตีครั้งที่สามเนี่ยก็จะโดน slow หมดเลย หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้คือโดน slow สองตัวเลยนะ ต่อมาคือ passive ยิ่งเลือดน้อยเนี่ยก็จะทำให้พลังป้องกันแบบกายภาพแล้วก็แบบพิเศษเนี่ยเยอะขึ้น ทุกคนคอยดูไปเรื่อยๆนะว่า damage ของไอ้ กุ้งตัวเนี้ยมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้ แปดสิบห้า อยู่ตอนนี้ แปดสิบสี่ แล้ว โอเค แปดสิบสาม อ่ะ แปดสิบสอง ประมาณเนี้ย ต่อมาคือ skill Fury Cutter สำหรับ skill นี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill นี้ซ้ำๆ จะทำให้ damage แรงขึ้น จากปกติอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบสี่ แต่ถ้าเกิดว่าตีมันจะไม่ได้เพิ่มนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น หกร้อยละ ตีไม่เกี่ยวนะ ตีไม่ได้เพิ่มให้ skill นี้ ต้องใช้ skill เท่านั้น ซึ่ง skill นี้เนี่ยสามารถทบกันสูงสุดได้ สาม ครั้ง ตอนนี้จะตันที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด แล้ว ต่อมาคือ skill Rock Slide สำหรับ skill นี้จะเป็นการกำหนดเป้าหมายเพื่อปล่อยก้อนหินทำ damage แล้วก็ stun ศัตรู ต่อมาคือ skill Shell Smash สำหรับ skill นี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์การป้องกันของพลังป้องกันแบบกายภาพและก็พิเศษเนี่ยให้เป็นการโจมตีแบบกายภาพและก็พิเศษ คือประมาณว่าแลกพลังป้องกันเป็นพลังโจมตีอะ
Nice.
จากปกติตีอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด พอกดปุ๊บแล้วก็ตี อ่า จะเป็น สามร้อย เว้ย ประมาณนี้ แล้วก็ skill นี้เนี่ยเวลาที่กดใช้แล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้นด้วย พอกด skill นี้เสร็จแล้วก็วิ่งเข้ามาตัดฮิวเลย เป็นอะไรที่น่าปวดหัวมาก
Oh no!
ต่อมาคือ skill X-Scissor นะสำหรับ skill นี้เนี่ยจะเป็นการทำ damage หลายครั้ง แล้วก็ทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเราได้เลย คือมันจะโดนผลักอะ ปั๊บปั๊บปั๊บประมาณนี้ แบบเวลาเพื่อนจะทำแต้มใช่ไหมเราก็กด skill เนี้ยผลักศัตรูออกไปให้เพื่อนเนี่ยทำแต้มได้ง่ายๆ Shell Smash แบบอัปเกรดเนี่ยก็จะทำให้พลังป้องกันที่เปลี่ยนไปเป็นพลังโจมตีเนี่ยได้เยอะขึ้น ต่อมาคือ skill X-Scissor แบบอัปเกรดเนี่ยจะช่วยลด cooldown ของ skill นี้ให้ เหลืออยู่ที่ประมาณแปดวิ สำหรับ skill Unite Move เนี่ยเวลาที่กดใช้แล้วจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยได้โล่ แล้วก็จะทำให้ศัตรูที่อยู่ใกล้เนี่ยโดน damage และก็โดน stun โอเคประมาณนี้แล้วก็ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีก้อนหินอยู่นะ ซึ่งก้อนหินเนี่ยถ้าเกิดว่าศัตรูมาอยู่ใกล้เนี่ยศัตรูก็จะโดน damage เช่นกัน แล้วก็ตอนที่เอฟเฟกต์ของ Unite Move เนี่ยติดอยู่ถ้าเกิดว่าเราโดนโจมตีอ่ะ มันจะทำ damage กับโปเกมอนที่อยู่ใกล้เคียงเพิ่มเติมด้วย skill Stealth Rock จะเป็นการเลือกเป้าหมายเพื่อปล่อยก้อนหินไปทำ damage ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไปสุดระยะเนี่ยมันก็จะแตกตัวเพื่อทำ damage แต่ถ้าเกิดว่ามันชนอะไรก่อนมันก็จะแตกตัวเช่นกัน จะเห็นว่ามันไม่สามารถข้ามกำแพงได้แล้วถ้าเกิดว่ามาอยู่ใกล้อันนี้ อ่ะมันก็จะโดน damage ซึ่ง damage นี้เนี่ย จะทำ damage แรงขึ้นไปเรื่อยๆ และทุกคนจะเห็นว่า skill นี้ยังไม่ slow นะ ยิง skill นี้ไป อ่ะมันจะเดินมาได้ปกติเลย ต่อมาคือ skill Rock Tomb สำหรับ skill นี้เนี่ยจะเป็นการปล่อยสิ่งกีดขวางหิน เพื่อเป็นการขัดขวางการเดินของศัตรูนะ ปล่อยไปประมาณนี้ปุ๊บ อ่ะซึ่งแน่นอนว่าตัวเราเองก็ผ่านไปไม่ได้เช่นกัน ซึ่ง skill นี้มันทำ damage ด้วย ปั๊บประมาณนี้จะเห็นว่าศัตรูเนี่ยไม่โดน slow นะ skill นี้สามารถกดได้สองครั้งกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการทำให้หินหายไป Stealth Rock แบบอัปเกรดเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน slow แล้วก็ skill นี้เนี่ยจะนานขึ้นด้วย อ่าประมาณนี้ ส่วน skill Rock Tomb แบบอัปเกรดเนี่ยจะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยโดน slow จริงๆ skill นี้เนี่ยผมว่าเอาไว้แบบกัน Thunder ได้ดีอยู่นะ ใช้ขวางศัตรูได้อยู่อะ เดี๋ยวผมขอทดสอบ skill Shell Smash แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกัน โดนตีอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม นะสำหรับตอนนี้เลือดเต็มแล้ว เราถ้าเกิดว่ากด Shell Smash เนี่ยจะโดนตีเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่ แรงอยู่นะ จากประมาณ เจ็ดสิบ ขึ้นไปประมาณร้อยหนึ่งอะสำหรับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ rank Ultra สาม แล้วทุกคน จริงๆผมอยู่ Ultra สี่ แล้ว แต่ว่าโดนตบร่วงลงมา โอเค skill ที่ผมอัพมาจะเป็นยังไง เฮ้ย นึกว่าจะมาสาม เอ้า กูอยู่คนเดียวซะงั้น
Oh no!
อย่างนี้ก็ได้เหรอ ใครป่าเนี่ย ลูคาริโอป่า แล้วก็กบจะขึ้นมาใช่ไหมน่าจะใช่ โอเค Rock Smash เลย เออสรุปว่าลูคาริโอขึ้นมา โอเค ได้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 ยังไงก็ได้ เดี๋ยว อ้า ลูคาริโอเวลาที่มันต่อยแล้วมันผลักออกไปไง โอเค ไม่ค่อยได้ creep เลย ได้ลูกบอลมาแค่หกเท่านั้นเอง ไอ้เจ้ากามโตไม่ใช่ไอ้กามแห้ง ทีนี้ไม่รู้จะทำอะไรเลย creep หมดแล้ว มันจะมา มันจะมาทุกคน มันจะมา นานี้ ไม่ยอมโอ้โห ตายมันต้องตาย มันต้องตายไม่รอดแล้ว Attacker ไม่รอดแล้วผมเอาเป็น Shell Smash แล้วกันทุกคนเด้อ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 ตัดฮิวไหม อ่ะเดี๋ยวให้มันต่อยผมเว้ย มันไม่ต่อยผมอ่ะ ต่อยกูสินั่นแหละ แล้วก็มาตัดฮิวเรานี่มันเร็วได้ใจจริงๆเลย ต่อยแม่งเลย มาไม่ควรแลกว่ะตอนนี้กด Shell Smash นี่คือแบบตัวผมจะโดนตีแรงด้วยเว้ย โอ๊บ flicker เหนียวมาเลย
Nice.
เมื่อกี้ไม่เห็นนะว่ากระต่ายมาเอาหรือเปล่าเดี๋ยวนะ ตัดฮิว โคตรน่าเกลียดเลยเฮ้ย โอเค ไอ้ ทำแต้มหน่อย อ่าใครจะลงผมลงก็ได้ ให้ลูคาริโอเฝ้าเลนไป อ้าวงั้นผมไม่ลงเพราะถ้าเกิดว่าทิ้งไปหมดเงี้ยมันจะโดนโลตอมเว้ย ไอ้เจ้ากามโต เอาเอาไงลูคาริโอ ขอทำแต้มหน่อย อ่าเรียบร้อยเว้ยเกมมันชนะกันที่แต้มจะทันไหมอะโดนเต่าแล้วแน่เลยโอ้โห ไปเลยไปเลยไปเลย flicker มาแล้วโอ้โหสาบ flicker มา ตายด้วยกูอะ อ้าวอ้าว ไม่ได้ขยับตัวอะไรกับเขาเลย ขอทำแต้มหน่อยแล้วกัน มาแล้วไอ้ไอ้ ไม่นะ เอาต่อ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 เขินนั่งเลย ผลักออกไปเนี่ยโคตรแรงอยู่อืออือ เดี๋ยว เดี๋ยวนะกดโอ้โหตาย ผลักผลักมันต้องผลักประมาณนี้เว้ย กูรอ flicker หนีกูรอ flicker หนีเท่านั้น กด skill วิ่งเหนียวมา ได้โล่เว้ย นะได้ฮิวผลักมันออกไปเล่นมัน เล่นมันสวยเดี๋ยวนะเอสเบิร์นไปไหนจะไปไหนเอสเบิร์นจ๋าจะไปไหนจ๋ามึงจะไปไหนจ๋าโอ้โหกูโดนหลับ คาบิก้อนสายหลับอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วก็ผลักกลับอ่ะ โอเค เล่นมัน สวยสามารถใช้ผลักโลตอมได้ด้วยนะ ด้านล่างยับเลยว่ะไม่มีป้อมเหลือเลย ด้านบนโอ้โห พอวิ่งมาล่างแม่งก็บนโดนอีกคือมันต้องเหลือกันไว้คนหนึ่งจริงๆนะเนี่ย
Oh no!
เอากูไม่ได้ทำแต้มด้วยเร็วจะทันหรือเปล่า เอาสกอร์ชิลมาเว้ย ฉันมีโล่อยู่ฉันไม่มีทางโดนขัดจังหวะแน่นอนเจ้าคาบิกอนหนีไหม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  ไอ้ อืมอือ เดี๋ยวนะเฮ้ยผมมี ulti แล้วนี่ว่ะ ไปมาตรงนี้มันจะได้โดนกันหลายๆตัว
Oh no!
เออแล้วก็ผลักผลักแม่งเลยคาบิกอนอะคาบิกอนวะคาบิกอนอะคาไม่ไม่เอาไอ้กามโตกามโตกามโตไปไหนเอ้ย เสร็จแล้วก็กด skill หนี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 ไป yes นะไอ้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 คาบิกันไอ้กามตกก็ได้วะ flicker ไม่ได้เดี๋ยวนะทำไงดีอะตายตายตายหนีมาหนีมาไม่เป็นไร กูชนให้ อุตส่าห์จะพีชีพเพื่อชาติ บ้าเอ้ยตอนนี้คือสกอร์ตามอยู่มันเป็นเอ้ยโฮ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  ทำไมเขามาเปิด Thunder วะสบายแล้ว วัดดวงละ วัดดวงจังหวะนี้ <laughs> ชนะเฉยไป ผลักให้ผลักให้ เออ สวยไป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 ทำตาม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  เออผลักให้ทำตามไปทำตามไป <laughs> ชนะเฉยโดนยิงไม่ตายเว้ย ผลักมัน เอาเร็วทำตาม เออ กลับได้ก็กลับไปเลย กลับไปเลย กลับไปเลยชนะหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไม่มีป้อมเหมือนกันเลยนะหกร้อยหกสิบ yes ใกล้จะ master แล้วอะ